สวัสดีค่ะ เทศกาลดนตรีโคเชล่าประจำปีนี้ร้อนแรงจริงๆ เมื่อ BLACKPINK ได้เป็น headliner สาวๆ ได้รับความสนใจจากสื่ออินเตอร์และแฟนๆ ทั่วโลก โดยเฉพาะ LISA BLACKPINK ไม่ว่าเธอจะทำอะไรสื่ออินเตอร์ก็มักจะนำเสนอข่าวเธอเสมอ ดูเหมือนว่า LISA และสาวๆ BLACKPINK เมื่ออยู่นอกประเทศเกาหลีใต้ พวกเธอจะสนุก enjoy แบบสุดๆ กับการชมงานเทศกาลดนตรีโคเชล่าหลังจากที่พวกเธอขึ้นแสดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว LISA และสาวๆ ก็สวมวิญญาณแฟนคลับคนหนึ่งที่ชื่นชอบศิลปิน พวกเธอได้ร่วมชมการแสดงของศิลปินมากมาย โดยเฉพาะการแสดงของหนุ่มโดมินิก ที่ในครั้งนี้ LISA พาโรเซ่และเจนนี่มา enjoy ชมการแสดงดนตรีของหนุ่มโดมินิกด้วยกัน สาวๆ ดู relax และผ่อนคลาย ในการได้เที่ยวชมเทศกาลดนตรี ตลอดระยะเวลาที่ LISA เดินตามเส้นทางเพื่อชมการแสดงดนตรี แฟนๆ มากมายต่างร้องเรียกชื่อของ LISA ตลอดเส้นทางการปรากฏตัวของ LISA โรเซ่ เจนนี่ สร้างความอิ่มอกอิ่มใจให้แฟนคลับ แฟนคลับอินเตอร์คนหนึ่งเปิดเผยว่า ตอนแรกคิดว่า LISA และสาวๆ BLACKPINK จะเดินทางกลับเพื่อเตรียมตัวกับคอนเสิร์ตที่เม็กซิโกเสียอีก แต่เธอกลับได้เห็น LISA เดินชมเทศกาลดนตรี LISA สวยน่ารักมากๆ ยิ้มเก่ง และดีใจมากที่ได้เห็น LISA BLACKPINK นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ แฟนๆ ตาดียังเห็นสาวๆ ร่วมพบปะ enjoy กับเจเดน สมิธ แรปเปอร์นักร้องชาวอเมริกัน ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับรางวัลที่เขาได้รับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที วี บี อี ที Award และแน่นอนว่าเขาสนิทสนมกับสาวๆ BLACKPINK เป็นอย่างดี ตั้งแต่เทศกาลดนตรีโคเชล่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า และปีนี้เมื่อมีโอกาสพบเจอกันอีกครั้ง ทั้งสาวๆ BLACKPINK และเจเดน สมิธต่าง enjoy กันสุดๆ และแฟนๆ ยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของหนุ่มโดมินิกที่เดินตาม LISA อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ โดยหนุ่มโดมินิกได้เดินตามหลัง LISA และโรเซ่ ในขณะที่ LISA นะมีหันกลับไปมองนักร้องหนุ่มด้วย เมื่อแฟนๆ เห็นก็ต่างปลื้มปริ่มกับโมเมนต์น่ารักๆของหนุ่มโดมินิกที่เดินตาม LISA แฟนคลับมากมายเชื่อว่าด้วยอายุที่ใกล้เคียงกันของหนุ่มโดมินิกทำให้เขาและ LISA กลายเป็นเพื่อนที่มีมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ไม่ยากนะคะ และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ